ค่ะ เลขน้องปอนห้าหกมาตรงๆค่ะ เลขแม่เก๋ฝันเห็นนายหลวงนายหลวง รัชกาลที่เก้าสวรรคตวันที่สิบสามของแม่เจออกลาง ของน้องปอนออกห้าหกข้างบนค่ะ ทั้งแม่ทั้งลูกมาตรงๆค่ะ สุดยอดจริง ๆ ตามต่อค่ะ
ครับ
อ่าสวัสดีครับน้องแม่เก๋น้อง
ค่ะ
สวัสดีคร
ปอน
สวัสดีค่ะน้องปอนเมื่อกี้
ับ
อ่าน้องปอนเนาะเขาจำมาได้ว่าเขาทายมือแรกตอนแรกเนาะ
จ้า จ้า
น้องปอนบอกขึ้นว่าหกห้าหกเนาะ
ห้าหก
ค่ะ
เขาว่าเอ๊ะน้องปอนติดปากบ่เนี่ย
เอิ่มหมอรวยว่าติดปาก
เออ แต่ว่าสุดท้ายเพิ่นก็มาบอกมาอีกเนาะว่าเป็นหกสี่ห้า
อ่า จ้าถ้าว่าพิษพิษแต้มเดียวพิษโตดทั้งสั้นถ้ามาถ้าได้ถ้าบอกสามเฮาสิได้โตดถ้ามาสี่เฮาสิได้โตด
ว่าไม่เก็บนะครับ อืม
ถ้ามาสี่เฮาสิได้โตดอยู่
เนาะไม่เกี่ยวกับฟันเจ้าในหลวงน้ำเนาะ
จ้าสิบสาม
ในหลวงกับสิ้นพระชนม์เนาะ
จ้า
วันที่สิบสาม
จ้า
ออกสามสิบเอ็ดเนาะ
จ้า
ค่ะ อันนี้ออกล่าง
เออเนาะ
จ้า
อืมนะครับ
เก๊กก็ได้
เขาทั้งแม่เขาทั้งลูกเนาะ
ค่ะ
จ้า
น้องปอนกับเขา
เก๊กจะต้องเพย์ซื้อแมคโครใหญ่ให้เรา
อ่าพี่น้องนะครับ
ให้ตัวแล้วก็สิได้บอกอีกมันว่า
ผู้ใดอยากซอยเหรียญน้องปอนนะให้คำแมคโครเด้อนะครับ
อือฮึ ก็
อยากได้โคใหญ่เก๊ต้องเอาเก๊ไปซื้อโคใหญ่
ให้ได้แมคโครใหญ่นะ
อยากได้โคใหญ่
คือว่าไม่เกี่ยกันถือเยอะ
เก๊ได้ห้าสิบบาท
ได้โคใหญ่ได้อีหลีบ่น้องปอนได้
อืม
เก๊
บ่
คือว่าเรื่องเรียนมาเพิ่นก็บอกคำเก่าเด้
จ้าเพิ่นว่าห้าหกเก๊เก๊เพราะว่าเก๊ซื้อสี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกหกสี่ห้าบ่จ้ะเก๊ซื้อเก๊ซื้อสี่หกหกสี่แล้วก็ห้าหกหกห้าเก๊บ่เอาเก๊บ่เอาสี่ห้าหาสี่เพราะว่าเก๊บ่มัก
มันสู้หมดอะ
คือบ่บอกนะมื้อเช้าอ่ะ
ซื้อถูกลักแล้ว
เก๊บ่มักเก๊บ่เก๊บ่มักสี่ห้าเก๊เลยบ่ซื้อเก๊ซื้อแต่ตัวละห้าสิบบาทห้าสิบบาทเก๊ได้ห้าสิบบาทเก๊ดีใจ
คือบ่บอกหมารวยนะหมารวยก็ซื้อสี่ห้าพุ่น
ปัน พอพอบ่ายสองพอบ่ายสองกลับมาเก๊ถามว่าปอนปอนเลขออกตัวไหนลูกห้าหก
อืม
โคใหญ่
อืม
โอเคบอกโอเคแล้วเกเพราะเลขออกสามหาโอเกกระโดดปั๊บสามโอ้เกกระโดดปั๊บเลย
เจ้โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
เฮ้ยแต้มเดี๋ยวสันในโต๊ะเกก็ซื้อเกเกก็ซื้อไอ้หกสี่ห้าจากเกก็ซื้อ
โอ้
ตั้งแต่เกก็ได้ได้โต๊ะอยู่ถ้าธรรมะสามธรรมะสี่
ให้เฮาลดแต้ม ให้มาสามเฮาได้ฮอดสามตัวตัวนี้
อ่า
อันนี้มันเป็นสี่เนาะ
อ
สี่เพิ่นให้สี่
ื ม
เพิ่นให้สี่คันลดเป็นสามเพิ่นสิได้โต
นี่ได้สามมาน้ำสามแปดนี่เด้
สี่
อืมเนี่ยนี่แม่อันเพิ่นบอกมันเป็นสี่มันเป็นสามเด้
เออ
ถ้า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 สี่เปลี่ยนเป็นสามอะเก
สิได้โตด
ได้สามตัวเนาะต้นเนาะ
เกได้สามเกได้โต๊ด
จริงๆเฮาสามแปดแล้วมาใส่ก็ได้เลยตัวหนึ่งเนาะ
โอ้แมคโครคันน้อยเพราะเพิ่นอยากได้คันใหญ่ละน้อยให้ฮอดปอด
สุดยอดเลยเนี่ย ถามถามไม่กันเนาะ หาได้ต้องกันน้องปอน
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งนะเนาะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
อย่าพึ่งท้องสิว่าหาหกก็เก้า
เนาะอย่าพึ่งให้มันโดนๆก่อน
เด้
นั่นนี่ว่าหาหก
นั่น
คันเก่าเห็นนะ
ว่าสิ
อย่าพึ่งถาม
อยู่
จะถามไปถามมา
อา
ให้จะถามด้วยพอดีวันตัวเขาอีก
อาเว้าอันเก่าอีก
เนาะก็แต่ว่าสุดยอดเลยเนาะเขาทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ค่ะ
จ้า
น้องปอนก็บอกจะหาแต่แต่ต้องงวดพอละ
ค่ะ
จ้า
ทีแรกก่อนสิว่าสามแปดนะครับอย่างนี้ว่าหาหกก
หาหกแล้วหมอ
ค่ะ
แมน
แล้วแล้วหมอรวยก็บอกว่าอ้าวแม่ติดปากว่าแม่เก๋
เว้าตัวเก่านั่นเนาะที่แท้มันออกตัวเก่า
เออมันตัวตัวเขา เออ
ออกตัวเก่า
แล้ววันนี้ สุดท้ายขนาดว่าเขาสิแปลไปสามแปดเลย
อืม
เพิ่นยังตอบผมมาเป็นสี่เป็นหกสี่หาเขาเนาะ
จ้า
เพราะว่าเพิ่นให้ชัดเจนนะไม่เก๊กับฟัน เกี่ยวกับในหลวงสองคืนเนาะ
ค่ะ
จ้า
จำได้ช่วงออกเล่าไม่เก๊กับฟันเกี่ยวในหลวงเนาะ
จ้า
ถ่ายรูปให้
อ่า
เจริญยาเนาะ
จ้า
ออกออกวันเกิดเพิ่นศูนย์ห้า
อ่า
ค่ะ
มาฟันวันนี้ออกวัดสิ้นอายุเพิ่น
โอ้ไอ้
วันที่สิบสามเนาะ
เมื่อเมื่อเมื่อวานเกฝันมีแม่แม่แม่ทัพภาคที่หนึ่งเกเกน้ำหมอรวยมาหาเกหมอรวยว่าสิทาย
เออ
เกได้บอกว่าเกบ่เกเห็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเกบ่มักให้
อืม
บ่ต้องทายหรอกก็เลยบ่ได้ทายกันจ้ะเมื่อคืนเกก็มาฝัน
แต่
เห็นในหลวงใส่ชุดแดงทายลูก
คือ
แต่ว่าตอนตอนอยู่รูปเกตอนอยู่รูปใหญ่ไงตอนตอนเห็นอยู่อ่า
เอออยู่ไม่ทับภาคที่หนึ่ง
รูปใหญ่ๆแต่ว่าเราไอตอนนั้นเราใส่ชุดสีน้ำเงิน
โอ
ไปไปเมื่อ้คืนมา ไปเมื่อคืนมาเราใส่ชุดสีแดงถ่ายรูป
เอ้อใส่ชุดสีแดงน่ะ
เออสีแดงมันเลยเขาเห็นบ่
อือชุดสีแดงเออมันเลยเข้า
บ่ที่จริงให้เขาคิดแต่ที่แรกเขารู้เลย เพราะว่าเป็นรูปเนี่ยคำว่ารูปหมายถึงว่าเพิ่นจะเกี่ยวกับรูปภาพเพิ่นเกี่ยวกับวัดตะมรณภาพเอ้ยบ่แม่น
ก็เกี่ยวกับวัน วัน
วัดนั่นสวรรคตของเพิ่น
อ่าพอพอเรียกออกเขาตีได้หมด
เออเพราะว่าเพราะว่าเป็นรูปเด้เห็นบ่
เลขออกสีหมด
บาดนี้มันเป็นตัวเพิ่นเนาะโอ้ยออก
จ้า
ออกไอ้นี่อีหลีเนาะ
ออกอันวัน
13
สวรรคตเพิ่นติ
วันสวรรคตเพิ่นดีเนาะ
อืม
น้องปอนก็6 5 5 6โอ้ยเนาะเอาพี่น้องไปชมหมันนะไม่เกียเด้อนะครับ อยาก
ค่ะ
ให้กำลังใจไม่เกียกับน้องปอนเนาะ
ค่ะ
น้องปอนเพิ่นอยากได้แมคโครเด้อนะครับผู้ใดโชคหมานนํหรือผู้ใดอยากบ่โชคหมานแต่ว่าอยากซอยน้องเนาะ
ค่ะ
ก็ก็ได้คือเอาเนาะ
ค่ะ
มาเลยก็ยินดีรับคือเอาเด้อนะครับ
ค่ะ
เป็นสะพานบุญให้เนาะนะครับ
ขอโทษจ้ะเพิ่นถ้าถ้าถ้าเราบอกสามก็เขาสิได้โต๊ดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเรามีสี่มา
เออ เป็นซีเนาะนะครับอืม
สี่มา
ไอ้เจ๊ก็จะได้รับผิดชอบดีตัวนี้แมคโครใหญ่เพิ่น
ด้านไปไปต้องไปซื้อให้
ครับเพิ่นก็
ซื้อให้เดี๋ยว
ใหญ่ทำนี่ก็ได้แล้วล่ะว่าว่าทหารได้ใหญ่ก็ดอก
อืม ซื้อให้ เดี๋ยวเพิ่นจะบอก
เออใหญ่พอดีพองามก็ได้ดอกเนาะ
อีกเนาะ หือ
อืม
มาอีกแล้วไอ้แม่ชาร์จแบตมาอีกแล้วแม่ชาร์จแบต
โทรศัพท์แม่
นี่สามแปดเลยเด้อบัตรเนี่ย
อย่าอย่าพึ่ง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 
เพิ่งอย่าเพิ่งกวน
อย่าพึ่ง
อืมนะครับ
แบตหมดแบตหมด
ก็โอ้สุดยอดเนาะ
ค่ะ
เอาดีดีนะครับซึ่งไม่เจทั้งน้องปอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาตามไปต่อคือเอาเอาหรือพี่น้องจะไปตามล่าวมาแรกต่อก็ยังไงเนาะ
ค่ะ
จ้ะแล้วแล้วแล้วหมอรวยจะสรุปเล่ามัน
เล่าวก็คงจะไม่ได้สรุปดอกมันเอาล่วงเอาไทยไปแล้วเนาะ
ลาวมันก็ ออกสอง
เตี้ย
ค่ะมันลงไทย
หรือจังไดไม่เจ๊ก็มีตัวใดเล่าวมากตัวใด
แม่บายหนูหน่อย
เอาเล่าวเลยเอาเล่าวเอาเล่าวเลย
แม่บายหนูหน่อยเล่า
เล่าวมากตัวใด มือแรง
เก็บมากอายุเรา
มักอายุ
แปดเก้า
แปดสิบเก้า
อ่าอย่าลืมกลับเลยจ้ะ
เอาโอ้ต่อเลยมั้ย
ตัว ตัวเก่าตัว
เขียนเขียนเขียน
แปดเก้าตัวเก่าตัว
แปดเก้าเล่าเลยต่อเลย
ตัวเก่า
อืม
ตัวมันออกมาหันแปดเก้าก็ได้
อืมมันเร็วมันออกดูดิแปดเก้าห้าเลยแปดหกน้ำตัว
ติตัวหันมัน
เออ
กลับนี่เลยจ้ะ
ออกแปด
อายุมันบ่บัดเนี่ย
จ้ะ
โอเคไปล่าต่อเลยเนาะเพราะว่ายังเกี่ยวในหลวง
จ้ะ
ก็เลยคิดว่ามักอายุเพิ่นบัดเนี่ย
มากอายุในหลวง
เขามักศูนย์หาบ่
สุห้าก็
เอาบ่
เอา
เอาดีกว่าเนาะ
อ่า
นะเพราะว่าแปดหกมันต่อตาดอกอีกเลยก็หรอวะ
จ้ะ
อ่ะ
ยำยำยำ
ก็ให้เป็นแปดเก้าแปดหกตัวกันเนาะ
จ้ะ
ศูนย์ห้า
จ้ะ
อืม
แม่เอาไปก่อนแม่
อ่าซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แปดเก้า
อืม
เอามา
แปดหก
ไอ้วงตัวไหน
อ่า
ศูนย์ห้า
วงแปดเก้า
เดี๋ยวพี่น้องเดียว
วงแปดเก้า
โอ้แปดเก้าก็เนาะเอาไม่เกี่ยวว่าหมันไทยเลยใส่ล่าต่อเลยนะครับ
จ้ะ
ไอ้นี่แหละมารวยอืมผู้ใดติดตามมาเลยก็ไม่ตุยนี่เร็วท่านใจเนาะ
ไว้
จ้ะ
เออไว้ทำฮอดน้องปอนต่อมันได้แมวเราอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
โอ้ก็สิเว้าตัวเก่าตัวเนาะ
ก็สิบอกตัวเก่าบ่
ไอ้ชั่วตัว
แม่นอยู่
รวยก็สิบอกว่าติดผ้า
เด็กน้อยเนาะ
นะนะครับเด็กหน่อยเพิ่นยังยังชินอยู่โอ้ยตามตัว
จ้ะ
จะชีวาจังไดเนาะ
ค่ะ ผู้ใด
จ้า
ไอ้ท้ามมันก็จะว่าหกหานะเออจะว่าหาหกเนาะ
ค่ะ ผู้ใดมีดวงก็ยินดีด้วยเนาะ
ก็ได้เนาะ ครับครับ
ผู้ทายคักๆบ่ถูกจักบาท
อืมหวานออกยากก็เลยซื้อแต่สิบเอ็ด
เพิ่นว่ามันออกแล้วว่าซั่น65ว่าซั่นก็เลยบ่สนใจ
อืมเนาะ
ที่มักสองตัวแกซื้อสี่หกหกสี่กับ
เออที่แรกยินว่ามันเก็บมักสี่หก
ซื้อส่ำนั้นมันก็ถูก
ห้าห้าหกหกห้า
อืม เอานะครับก็ให้โชคให้มันนะไม่เก๋เด้อนะครับ
ก็ ก็ได้บ่เป็นแล้วก็บ่มักสี่ห้าบ่เอาสี่ห้า
ค่ะ
โอ้เขาเขียนตำเล่าเขียนไม่ไม่ตุยเขาเขียนได้เนี่ย
เลยจ้ะ
เขียนไว้เด้
เดี๋ยวก็บอกบอกคนนั้นมาแม่เนี่ย
คือบ่บอกให้
มาเนาะกันว่าสุกสิกันเลย
ว่าเขียนตำรา
ครับ
เขาสิไปเอาไทยล่ะเอ้า
ครับครับล้อล้อมาครับล้อมา
อ่า
นั่นตำลาว
ตำเล่าต่อเลยเด้อนะครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดเนาะ
ค่ะ
อ้าวนะครับก็ถือว่าไม่เก๋สุดยอดเลยเนาะ FC ผู้ใดอยากสนับสนุนแม่เก๋เด้อนะครับ อยากให้กำลังใจเรื่องแม่เก๋น้องปอนน้องปอนเพิ่นอยากได้แมคโครเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกไว้อยู่อ่าอยากได้แมคโครว่าลูกหล่ะต้องบอกเลขอยู่เด้อให้มันแม่นถึงเอาเด้อ
บอกอีกเด้องวดนี้
ยินว่า
ยิน
โอเควะเอาจับมือก่อนจับมือกันก่อนเพื่อความมั่นใจ
โอเค โอเค
เออเราสัญญากันนะว่าเราจะให้กันต่อหนึ่งวันหน้าเนาะโอ้โอเคโอเคนะนะครับน้องปอนจับมือมองเลยน้ำใดกับเขาด้วยนั่นนี่เด้อสังเกตงวดนั้นเขาก็จับมือเนาะ
โอเคเพิ่นว่า
จ้ะ
งวดนี้เขาก็จับมือกันอีกเด้อจับได้ปะ
จ้ะ อ่า
เอาเดี๋ยวเขาจับมือล่วงหน้าแล้วนะครับ คงจะมาอีกเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
อ่าขอขอบคุณเมเกียกับน้องปอลาเด้อนะครับอืม
ค่ะ
ทางเข้าก็คือว่าล่ะ ตามให้ติดๆเนาะถ้าเรามารวยไม่ตุยไว้อยู่แล้วเรื่องตามเอาตามนี้พี่น้องเลขเล่าต่อเลยนะครับ เย็นนี้เนาะเมื่อกี้ยังว่ามักคือเก่านะครับ
ค่ะ
เกี่ยวในหลวงเฮาเป็นแปดเก้าแปดหกตัวกันเนาะกับศูนย์ห้าเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
กับประมาณนี้ให้โชคให้มาให้เราไม่รวยกันเออศูนย์เจ็ดก็ลืมไหมตุ้ย
อืม
ศูนย์เจ็ดเนี่ยศูนย์เจ็ดเนี่ย
อ่าอ่าอ่าศูนย์เจ็ดหมอรวยมากเอาใส่เข้าไป
โอ้ย มันโนแมนโนแมน
อันใดอีกมากันเลยศูนย์เจ็ด
เรียกพญาคำพา
อ๋ออ๋อในหลวงในหลวงเขา
ศูนย์เจ็ดเพิ่นพร้อมเนี่ยมัน
อ่า
มันเพิ่นน่ะ
อ่าดูเออใช่
เอาใส่ตัวใดอีกบ่
เออสองสี่แล้วก็นางผ้าล้อรถเนี่ย
ใช่ใช่ อ่า อ่า
ศูนย์เจ็ด
เอาคักเด้อพี่น้องเจ็ดศูนย์เนี่ย
อ่า
อย่าลืมเลยอย่าลืม
ใช่
อย่าลืม อย่าลืม
เพราะว่านางคำพาการล้อรถหลุด
อ่า ตรงกับในหลวง
ทะเบียนรถสองสี่
จ้ะ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ
ค่ะ
ในหลวงกับพศเกิดเพิ่นสองสี่เจ็ดศูนย์
จ้ะ เจ็ดศูนย์
ค่ะ
นะครับก็มาตรงกันสองอันนี้แหละ
ค่ะ
จ้ะ
เริ่มบนท่านออกอันเดียวนี่
จ้ะ
ทั้งเรื่องรถทั้งฟันนางคำพาเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มานเด้อนะครับอย่าลืมศูนย์เจ็ดนำเด้อเนาะขอโทษได้หลาย
ค่ะ
อืมนะครับให้โชคให้มานกันมาแรกเนาะสำหรับเลขเล่านี่
ค่ะ
จ้ะ
มารวยวงเด้อแปดเก้ากับศูนย์เจ็ดทับนี้เด้อนะครับ
ค่ะ
หรือพี่น้องจะมักตัวใดก็ลองพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้มาน้องกันนะครับในวันนี้เงี้ยบังครับ
ค่ะ
ปอนสวัสดีครับก่อนนะลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับเร็ว
อันนี้ไปเสริมไปเสริมตัวเลขของเจ้าน้อยได้เป็นตัวศูนย์เจ็ดอันแท้ห้องบริโชว์
อือ
เออครับเรียกรถก็ได้ เพราะว่าเรื่องที่อีนี้มันอาจจะออกตัวนี้แหละ
อือ
อ่า